ช่องรักทงทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหางหน่อยมัดรวมของอาจารย์ไอตีมวันที่1พฤศจิกายน2568แนวทางหาหน่อยมัดรวมวันนี้วิ่งรุดสเจาะ4-2 4-5 4-7ตัวเน้น4-2ชุด3ตัว5-4-2 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ในติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละกัางทองด้วยนะครับสวัสดีครับ